การสู้แรงข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับวันนี้ประเด็นดีๆครับน้องซีโบ
ค่ะ
เรื่องของรพสตหรือว่าการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ
ค่ะ
รวมถึงสถานีอนามัยจากกระทรวงสาธารณสุขมาสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างอบจครับ
อืม ค่ะ
มีนโยบายกันมานานแล้วและตอนนี้ก็มีการเดินเรื่องกันไปนะครับปรากฏนั้นนี่ก็มีการถ่ายโอนกันไม่มากนัก
อืม ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมีการขับเคลื่อนกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ท้องถิ่นเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการยกระดับการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ ค่ะ
ในระดับปฐมภูมิรพสตและประชาชนได้อะไรเรื่องนี้บ้างนะครับและวันนี้รายการนี้ต้องบอกได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านเคยเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีแน่นอนคำวอดอยู่ในวงการสาธารณสุขนะครับท่านดรปรมิตรจินาครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านรอง
ค่ะ ค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับต้อนรับสู่รายการแหล่งข่าวชาวใต้ของเรานะเมื่อที่ผมได้เกริ่นไว้ท่านรองครับ
ครับ
เรื่องของการถ่ายโอนรพสตมีความเป็นมามีความจำเป็นหรือครับได้แล้ว
ครับ จริงๆแล้วในเรื่องของการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะเดิมทีมันก็เป็นการถ่ายโอนสถานีอนามัย
ครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าดูในเรื่องของระเบียบขั้นตอนการกระจายอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่มันมีฉบับหนึ่งปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ครับ ครับ
แล้วก็มีฉบับสองสิบปีก็ให้ปรับปรุงกันทีนะ
อ
ฉบับสองกับปีสอง
อ๋อ
ืม
พันห้าร้อยห้าสิบสองซึ่งฉบับสองเนี้ยเริ่มมีการถ่ายโอนตอนนั้นเรียกสถานีอนามัยนะครับมาสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ว่าฉบับที่สองเขาไม่ได้กล่าวถึงอบจนะครับก็จะ
อืม
ระบุเฉพาะ อบตกับเทศบาลครับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็จะเริ่มมีการถ่ายโอนตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับแต่ช่วงระหว่าง ห้าสองถึงปีหกสองนะตามหลักหกสองนี้
หกสองสิบปีนะครับ
ค่ะ
จะต้องมีการปรับระเบียบตรงนี้กันทีแต่อยู่ในช่วงที่เขาคสชนะ
อืม
ครับครับ
ก็เลยยืดมาเป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็เลยมีการระบุว่าถ้า
อืม
รพสตจะถ่ายโอนเนี่ยเริ่มมีคำว่ารพสตแต่การสถานีอนามัยก็ยังมีถ้าว่าเพื่อยังมีทางชื่อสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติและก็รพสต
อืม อ่าครับ
เพราะว่าเดิมทีนะกระทรวงสาธารณสุขจะยกเปลี่ยนชื่อนะจากสถานีอนามัยเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งหมด
อืม
ค่ะ
แต่บังเอิญนะแต่ละจังหวัดเขาจะต้องมีสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินะ
ครับ
ของ
อืม
อืม
พระพันปีหลวงนะ
ค่ะ
ซึ่งทีนี้ตอนนั้นก็ต่างผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขนะ
อืม
ว่าจะขอเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะสำนักเลขาก็ ทูลทานท่านก็บอกว่าชื่อเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะ
อืม
อืม
ก็เลย
ค่ะ
คงไว้ถึงสถานีใหม่เฉลิมพระเกียรตินะอันนี้จะ
อืม
อ๋อค่ะ
มี ต่างช่องชื่อต่างสถานีใหม่เฉลิมพระเกียรติและการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ
อืม
ช่วงระหว่างที่ มีการถ่ายโอนไป อบตกับ เทศบาลนะ
ครับ
ช่วงสิบปีเศษๆก่อนจะถึงปีหกสี่ที่ไอ้มาอบจได้นะ
ค่ะ
ก็สิบปีว่าว่าตรงนั้นก็มาประมาณแปดสิบเอ็ดแห่งนะทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
เอ่อของสุราษฎร์ธานีก็มีที่อนามัยชะโลกล่ำที่เกาะพะงันนะหนึ่งแห่งนะที่เข้าสู่กระบวนการตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ก็เขาก็มีการปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆนะเมื่อช่วงปีที่ผ่านมาปีหกสามเขาก็กำหนดว่า รพสตที่อยู่ในเขตเทศบาลนครนะ
ครับ
ให้โอนไปขึ้นกับเทศบาลนครนะอันนั้นก็กำหนดแบบนั้นืนะ
อ ม
ซึ่งของเรามาสำรวจแล้วเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีกับเทศบาลนครสมุย
อืม
แต่ในวงเล็บนะเขาจะกำหนดว่าโดยความสมัครใจนะเขาจะไม่บังคับ
อ๋อ
แต่ก็ไม่มีการสมัครใจมาอยู่นะของสุราษฎร์ธานีเราก็เดินมาได้เฉพาะชะโลกล่ำแห่งเดียวนะสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทีนี้ในวันนี้เขาเปิดโอกาสให้ถ่ายโอนมาอย่าง อบจได้นะครับ
อบจได้ครับ
ค่ะ
ก็เลยมีการเปิดรับสมัคร กฎหมายก็เริ่มใช้เมื่อวันที่สิบเก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ค่ะ
ว่าสามารถที่จะ
ปีแล้ว
ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับไว้มาอยู่กับอบจได้นะครับแต่ว่าโดยขั้นตอนที่ ฉบับที่สามเขาเพิ่งประกาศแล้วก็กฎหมายเพิ่งระบุในราชกิจจานุเบกษา
อืม
ซึ่งทีนี้เวลาทำปนี้มันต้องเตรียมกันเป็นปีนะ
ค่ะ
อืม
ถ้าจะมาในวันที่หนึ่งตุลาคมปีนี้ก็ต้องเตรียมการตั้งแต่ภายในธันวาคมปีที่แล้วนะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยกระชั้นชิดนะก็เลยมีการรับสมัครแล้วก็เหมือนเดิมครับ
อืม
ก็กำหนดว่าให้ไปโดยความสมัครใจครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนั้นนะความเป็นมาในเรื่องของการถ่ายโอนครับ
อ๋อ ก็ไม่ใช่ว่าทางมอจะถ่ายโอนมา
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะอยู่ที่ความสมัครใจที่นี่ด้านของอบจ ในเมื่อมีหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้น
ครับ
ความพร้อมในการรองรับรพสตมาบริหารงานค่ะของสุราษฎร์ธานีพันปรือมังคะ
ครับอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องไม่แล้วก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับก็
อืมครับ
ค่ะ
ก็ ถ้าว่า มันมีคู่มือนะคู่มือการถ่ายโอนเนี้ยจะทำอะไรมั่งมีหนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้าสิบระบุไว้ชัดเจนนะเช่นว่าคนไปข้องไปทรัพย์สินไปบุคลากรสมัครใจนะครับแล้วก็
อืม อืม
มีในเรื่องของสิทธิสวัสดิการต่างๆที่จะไม่ลดไปกว่าเดิมไม่น้อย
ค่ะ
ครับ
กว่าไปกว่าเดิมนะ อันนั้นก็คือในคู่มือนะพอเราอ่านคู่มือปั๊บแล้วก็มันน่าจะเดินได้ตามคู่มือแต่ทีนี้มันจะมี สิ่งที่นอกเหนือจากคู่มือนะ
ครับ
ยกตัวอย่างว่าพอไปเนี่ยของสุราษฎร์ธานีเราจะไป วันที่หนึ่งตุลาคมเนี้ยเก้าสิบเจ็ดแห่งนะ
โอ
ค่ะอ๋
้
จากจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแห่ง
อ
โอ้โหนี่มามาเก้าสิบเจ็ดแห่งเลย
ค่ะ
ครับมากที่สุดในภาคใต้
สมัครกัน
อืมหก
ครับ
โอ้
สิบเจ็ด
อันนี้ก็เกือบหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืมอืม
ค่ะ
ก็นั่นแหละพอดูคู่มือแล้วมันไม่น่าจะยากนะครับ ซึ่งทีนี้พอมาคำถามที่ถามมาจากพื้นที่นะ
ครับ
ถ้าว่าหนึ่งวันที่หนึ่งตุลาคมเนี้ย ต้องแต่งตัวบันพรื้
อื
อืมนั่นแหละ
มอ่าบังละบันบ
นั่นแหละครับ เป็น
เออ
ลือใช่ไหมคะ
บาง
บางบันพรื้
อ่
เออ
ไอ้คอที่เสื้อนี่
า
ก็
บันพรื้นะ
การล็อก
เออ
จากอูปันก็เพลิงเป็นกล้องซิ่งมาเนี้ย
โก ค่
ครับ
อันนั้นก็จุดเล็กๆแต่ว่ามันก็ต้องเป็นไปไปปนันอยู่แล้วนะครับ
ะ
เออ
ซึ่งทีนี้พอสมมติว่าคนมาถึงต้องเก็บขาบำรุงหรือว่ามีเงินบริจาคใบเสร็จจ่ายบันพรื้
อืม
อืม
ระบบบัญชีการเงินทำบันพรื้อ๋อนี่ก็เป็นกระบวนการขั้นตอนที่มีปัญหาเป็น
อืม
ค่ะ
ยกตัวอย่างว่า
อืม
คนไข้นักมาถึงรพสตแล้วที่ส่งไปโรงพยาบาลอำเภอซึ่งอยู่แล้วกระทรวงอะไรนี้อี
อืม
ครับครับมีทำเรื่อย
ทำบันพรื้ อันนี้เป็นปัญหาที่
ค่ะ
อืม
จะต้องเตรียมการเพราะฉะนั้นในช่วง หนึ่งเดือนนี้สามสิบวันที่จะเลือก
อืม
ตรงนี้ก็มีการทำแผนไว้แต่เนี่ยวันนี้ช่วงบ่ายผมก็จะเชิญผอ.กองที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะมานั่งคุยแล้วก็เตรียมการเคย
ครับ อืม
อืม
รับผิดชอบเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างใบเสร็จรับเงินเคยรับผิดชอบในเรื่องของ
อืม
จัดระบบการส่งต่อหรือว่าหญ้าที่จะเบิกเนี้ย พอมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะเบิกหญ้าจากไหนแบบนี้
อืม
ก็ต้องมีการเตรียมการเนี่ยนัดคุยในช่วงบ่ายแต่ว่าที่ผ่านมานะตั้งแต่
อืม ครับ
ปลายปีหกสิบสี่ที่ผ่านมานะครับ เขาก็กำหนดว่าจะต้องให้มีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะเพื่อ
อืม
ไม่ให้ไม่ให้มันสะดุดนะในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับก็ก็เรียกืว่าคณะกรรมการสุขภาพระดับพื้นที่
ครับ อ ม
ตัวย่อว่ากสพนะครับ
อืม อืม
คณะกรรมการสุขภาพระดับพื้นที่
ครับ
ซึ่งในกสพเนี้ยก็จะมีคณะกรรมการประมาณยี่สิบหกคนนะครับ
อืม
ก็มาจากทุกภาคส่วนนะมีอบจมีท้องถิ่นมีผู้ว่า มี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมีตัวแทนโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลอำเภอตัวแทนสาธารณสุขอำเภอตัวแทนรพสต ตัวแทนอสมตัวแทนผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยจะมีคณะกรรมการชุดนี้ มาเป็นคนพิจารณาการกรองและก็ทำแผนไม่ให้มันสะดุดนะครับ
อืมนะครับ
ก็กับ
เอาละครับทีนี้ตรงถ้ามันจะมีสองส่วนชาวบ้านได้อะไรแต่ว่าไปที่ตัวผู้ปฏิบัติก่อนวันนี้ถ้าไม่ย้ายเนี่ยถ้าถ้าถ้ารปภต่ออุ่นอ่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทำเพื่อกับถ้าตัวนี้จะ
ครับก็เหมือนว่าแล้วก็ว่าสมัครใจ
อ่า
ค่ะ
ทีนี้พอสมัครใจมันก็ต้องมีทางสมมติว่าอยู่รพสตกเนี้ย
อืม
มีต่างคนไปต่างคนไม่ไป
อ่าครับ
ครับ
อืม
ครับ
ถ้าคนไปมันไม่มีปัญหานะคนไม่ไปก็เขาในคู่มือก็กำหนดว่าให้กระทรวงสาธารณสุข
อืม
โดยเฉพาะสาธารณสุขจังหวัดหรือสาธารณสุขอำเภอเนี้ย เอาคนที่ไม่ไปเนี้ยไปอยู่ในรพสตที่ไม่ถ่ายโอน
อ๋อ
หรือว่ามาอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ หรือว่าไปอยู่กลุ่มงานเวชปฏิบัติของโรงพยาบาลชุมชนนะก็จะมี
อืม
อืม
คู่มือ
มีทางออกง่าย
ครับผม
อ่านะครับ
แต่เมื่อก่อนเขาตอนถ่ายโอนไป เทศบาลกับอบต เขากำหนดว่าคนในรพสตแห่งนั้นเนี่ย จะต้องสมัครใจไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง
อืม
จึงจะเข้าเกณฑ์แต่ในส่วนของอบจเขาไม่ได้กำหนด
อืม
สมัครใจคนเดียวก็โอนได้เลยนะครับ
โอนได้เลย
อ
ครับเพราะว่าที่ผ่าน
อ๋อ
ืม
มาก็เห็นว่ามันมีปัญหา เอ่อเหมือนกับถ่ายโอนโรงเรียนสมัยก่อนแหละ
ครับครับอืม
อ่าครับก็ไกลๆกันก็เลยกำหนดปลดล็อกตรงนั้นนะมาคนเดียวก็ให้มาได้ครับ
คล้ายๆกัน อ่า ครับผม
อืมทีนี้เขาก็อยากรู้เลยค่ะว่าถ้าว่าถ่ายโอนมาอย่างอบจแล้วเนี่ยจะมีนโยบายในการดูแลและการยกระดับพันปลือบ้างคะ
ครับ
ครับอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญเพราะว่าเรื่องของกระจายอำนาจทุกวันนี้เราต้องให้ความสำคัญ
ค่ะ
ครับ
เอาศูนย์กลางอำนาจมาอยู่ไกลกับปัญหาครับไม่ใช่
อืม
อืม
ว่าศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่กระทรวงทบวงกรมต่างเป็นแต่ว่าปัญหาเกิดขึ้นตรงนี้สุราษฎร์ธานีนะ เราจะไปทำในเรื่องของ โรคเกี่ยวข้องกับเจ้าเข้าอีก็มือมูเซอร์อาคาได้ไหมวะ
ครับครับอืม
ที่มาทำกับคนชายทะเลที่การดิดได้แบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องนะ
ค่ะ
อืม
บอกว่าปัญหาไม่เหมือนกันนะครับอันนั้นก็เลยเป็นส่วนที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ชาวบ้านมากมาก
ค่ะ
อืม
ขึ้นนะครับอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญก็คือก็ไว้ทุกที่ขั้นครับ
ครับ อืม
ค่ะ
อันนี้ก็
ทีนี้แน่นอนแล้วครับตอนนี้อบจก็ต้องมีนโยบายในการที่จะเข้าไปดูแลครับแล้วก็มีกองอะไรต่างๆก็ต้องเพิ่มบุคลากรเข้ามาถูกไหมครับ
ครับ ครับผม ก็ ก่อนที่อบจจะเปิดรับการถ่ายโอนเนี้ยในคู่มือก็กำหนดว่าอบจต้องมีกองสาธารณสุขก่อน
อื
อ่าแต่ว่ามันโชคดีนะ
อืม
ม
เพราะว่า ทีมของท่านกำนันพงศักดิ์จากแก้วพอเข้าไปถึงปุ๊บ ผมก็ได้ไปเปิดกองสาธารณสุข
อืม
เราไม่นึกว่ากฎหมายก็จะเปิดให้รพสตถ่ายโอนนะตอนนั้นก็คือ
อ๋อ เรามีอยู่
ครับแต่เปิดไป
<laughs> อยาก
แล้ว
แล้วเปิดไปแล้ว
อยากอยากจะทำเรื่องสาธารณสุขนะครับ
อ๋
อ่าอ่าครับ
แต่ก็มันก็โชคดีนะว่าในเรื่องของโควิดนะมันก็ตอบโจทย์พอดีนะ
อ
อืม
แล้วนี่ก็ตอบโจทย์แดงที่ร่องก็คือได้ร่องแดงเลยครับก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก่อนเรามีกองสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับ
แสดงว่ากองสาธารณสุขเป็นตัวเชื่อมของรพสตที่อุ่นเข้ามากับอบจอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ
อ่านะครับก็ถือว่าโชคดีนะ
ค่ะ ที่ ที่ที่ต่างๆอะเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลพี่น้องประชาชนก็เริ่มลังเลว่านี่เหมือนเดิมไหมที่เคยได้รับมาก่อนที่มีการถ่ายโอนนะคะ
อืม
ครับก็ในคู่มือก็กำหนดว่าให้ปฏิบัติหน้าที่ไปเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ
ครับ อืม
ไม่ไม่ไปเน้นว่าเอ่ออยู่สาธารณสุขไม่ไปเน้นว่ามาอยู่กับอบจนะแต่ถ้าว่าในส่วนของ
อืม
เอ่อปัจเจกนะเช่นสาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขจังหวัด
ค่ะ
บางคนนะก็ก็อาจจะเออไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
ครับ
คนที่มี
อืม
ลูกน้องมีหน่วยงานในสังกัดเยอะแยะมากมายนะมันก็สุราษฎร์ธานีนะ
ครับ
พูดไปเกินครึ่งมาเนี้ย
อืม
ค่ะ
ก็บางคนก็อาจจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ครับ
อ๋
อืมครับ
แต่ก็คงจะว่าไปตาม
อ
เป้าหมายสูงสุดว่าเราอย่ามองว่าเป็นงานของอบจอย่ามองว่าเป็นงานสาธารณสุขเรามองว่าชาวบ้านได้ประโยชน์อะไรมั่งครับ
อืม ครับมีคำถามยศอิดอยู่คำถามหนึ่งครับถ้าโอนย้ายแล้วอสมอยู่ใกล้กับท่านรอง
อืม
อสม
<laughs> ครับ
ในคู่มือกำหนดว่ารพสตมาอสมก็อยู่รพสตอยู่เลย
<laughs> อ่
อ่า
มาโดย
า
ครับ
ปริยายครับ
อ
ก็จึงมาขึ้
ครับ
ืม
นกับรพกระทรวง
กลับมาอยู่กับอบจครับ
อบจ
ครับ
อยู่ที่ว่ายายไม่ยายมันใช่ไหมคะ
มาอยู่อบจ
กับใน
ครับ
ในคู่มือก็กำหนดเลยถ้ารพสต สเวียตมาอสมในสเวียตก็ต้องตามรพสต
อืม
อ่า
มานะครับเพราะ
ค่ะ
อ่า
ฉะนั้นตอนนี้คำนวณแล้วก็มีอสม จะต้องตามมากับเก้าสิบเจ็ดรพสตนี่ประมาณหมื่นคน
อืมเงินเดือนอ
ครับ
อืม
สมเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมครับ
ครับ
ไม่กระทบได้ในสิทธิสวัสดิการต่างๆนี้ไม่ด้อยกว่าเดิมครับ
อืม นะครับเดี๋ยวพี่น้องอสมเล่นอยู่ได้บายใจได้นะครับ
ครับ
เออ
ครับผม
นะครับแต่เรา
ไม่รู้อยู่ตรงไหนเก็บเก็บผ้าเลย
<laughs>
<laughs> กายากีเด่นยำเรื่องของข้อดีค่ะ ว่าพอนี้ถ่ายโอนมาแล้วพี่น้องประชาชนนี้ได้รับข้อดีผันปลื้อรพสตผู้บริหารผู้รับบริการเนี่ยมีข้อดีด้านในเพิ่มขึ้นมากขึ้นนอกจากเรื่องของฐานที่ท่านบอกว่าเกาไว้ทุกทีขั้นนะคะ
ครับ ก็ในส่วนของถ้าไล่มาจากประชาชนนะ
ครับ
แน่นอนว่าการตอบโจทย์ชาวบ้านมันตรงขึ้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ตอนนี้ต้องยอมรับว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขต้องขึ้นกับกพ
อืม
ซึ่งกพเขากำหนด กลุ่มกำเนิดข้าราชการไม่ให้เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
พิดกับกองท้องถิ่นนะกองท้องถิ่นตอนนี้เขากำลังกระจายอำนาจและก็จะเปิดโอกาสให้จัดสรรคนตามกรอบ ซึ่งที่นี้กรอบกระทรวงสาธารณสุขก็ตั้งไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
อืม อืม
เช่นอนามัยขนาดเล็กที่รับผิดชอบประชากรไม่เกิน สามพัน คนให้มีบุคลากรเจ็ดคน
อ่า
อนามัยขนาดกลางรับผิดชอบ สามพันหนึ่ง คนถึง แปดพัน คนให้มีบุคลากรสิบสองคน
แค่นั้นเอง
อนามัยขนาดใหญ่ รับผิดชอบ แปดพัน คนขึ้นไปให้มีบุคลากรสิบสี่คน
อืม
แต่ณวันนี้กระทรวงสาธารณสุขทำไม่ได้เพราะว่าทุกกพควบคุมเขาเลยทำให้แต่ละเองไม่สามารถเต็มกรอบได้
อืม
ค่ะ
แต่พอย้ายมาอยู่กับอบจปั๊บ อบจก็ตั้งกรอบอัตรากำลังบุคคลสามปีเราก็เติมให้เต็มเจ็ดคนสิบสองคนสิบสี่คนได้
อื
อ
ม
อันเนี้ยชาวบ้านก็จะได้รับบริการที่
ืม
ครอบคลุมและก็ทั่วถึงมากขึ้นเพราะว่าบุคลากรได้เติมมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เนี่ยไปได้พบโม่ได้พบเจ้าหน้าที่เนี่ย
ครับผม
นะครับเรามีมาร์ก
ซึ่งในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ ประโยชน์ที่ได้ก็คือในเรื่องของการได้ทำงานด้านสุขภาพเต็มที่
อืม
ประโยชน์ที่ได้ก็คือได้คนมาอยู่ในองค์กรเพิ่มมากขึ้น
ครับ
แถมได้อสมมากัน
<laughs>
<laughs> อันนี้คือในส่วนของอบจที่จะได้รับประโยชน์นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ
เออ
ตอนนี้อบจไม่ต้องเสียงบประมาณได้เลยนะเพราะว่างบที่อสมได้งบที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้ ให้สาธารณสุขนะให้กรมบัญชีกลางเปลี่ยนต่อจากโอนให้สาธารณสุขมาโอนให้อบจกับกับมาอยู่เนี่ยทีนี้ถ้าว่านายกพงศักดิ์จากแก้วหรือว่าทีมบริหารต้องการทำนโยบายได้เราก็ออนท็อปก็ให้เงินอบจเพิ่มเติมขึ้นไปครับ
ผมผมทำคำถามส่วนตัวของท่านนิดหนึ่งในฐานะที่เป็นผู้ที่อยู่ในวงการรพสตสาธารณสุขมายาวนานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลายสิบปีนะครับมีความคิดเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องว่ามองแล้ว
ก็ ไม่มั่นใจว่า
อืม
จะพอมาอยู่ตรงนี้ต้องมุมมองอีกแบบนะแ
เออ
ค่ะ
ต่ก็มองตั้งแต่นู้นแหละต้องต้องข้อเรียนว่า ประเทศไทยเรามันก็แปลกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการกำหนดนโยบายนโยบายด้านสาธารณสุข
ค่ะ
ครับ
ต้องต้องมองดูว่า อธิบดี ต่างๆในกระทรวงสาธารณสุข อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย อย.นะแต่ที่จะให้อย.ให้เภสัชเป็น
ครับ
วัวเปือนนะ
อืม
หรือว่าอธิบดีกรมการแพทย์ให้แพทย์แผนไทยได้ขึ้นไปแต่ว่าลักษณะของประเทศไทยเราเป็นนายแพทย์ทั้งหมดเลยเป็นคนกำหนด
อืม
อืม
นโยบายนะก็เลยทำให้ บางทีแพทย์ถูกปลูกฝังมาหกปีหรือว่าเรียนเฉพาะทางมาแล้วจะเน้นในเรื่องของการรักษาพยาบาล
อืม
เพราะฉะนั้นรอยกว่าปีที่ผ่านมานะทางกระทรวงสาธารณสุขมา
อืม
ก่อนหน้านี้อาจจะเรียกเป็นไอ้ไอ้กรมได้ก็ตามนะ
ครับ
เราก็จะเห็นว่า ในเรื่องของสร้างน้ำส้มเพียงแต่ท้องนะเพียงแต่ท้องเหมือนกันออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่างบประมาณไม่ได้ใส่มาเลยนะก็จะเลยให้
อืม ครับ สร้างน้ำส้ม เออเออครับ อืม
ทำให้คนเป็นโรคเรื้อรังเบาหวานความดันโรคไอ้ที่ตามมาจากคณะนั้นนะ โรคเส้นเลือดสมองเส้นเลือดหัวใจ
อืม
มันเพิ่มขึ้นทุกปีนะก็เลยไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
งานในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันถ้าให้ท้องถิ่นมาช่วยดูแลผมว่ามันก็จะดีขึ้นครับ
อืมนะครับท่านพูดได้ยินภาพเลยว่า
ค่ะ
เราก็เน้นรักษาแต่ไม่ได้เน้นใน่การที่จะป้องกันนะครับ
ใช อืม
เพราะว่าต้องมาใส่รักษานะท่านนะ
ครับผม
นะครับก็วันนี้ทางรายการเล่นข้าวชาวใต้นะครับต้องขอบคุณนะครับท่านดรปรเมศจีนารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ให้ข้อมูลดีๆและเชื่อเหลือเกินเทปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแก่พี่น้องที่กำลังติดตามอยู่นะอยากทราบว่าการโอนย้ายเป็นผันพืชบางขอบคุณท่านรองนายกมาร์คครับที่ให้เกียรติทางรายการครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ